สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นกัน2 map เหมือนเดิมเลยเนาะ map แรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่ๆใน Garry's Mod ของตัวละครในภาคใหม่ของ Five Nights at Freddy's Security Breach กันนะคะ แล้วก็ส่วน map ที่2เนี่ยเราก็จะไปทัวร์หมู่บ้านกันในเมือง BrookHaven ที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วก็มีฉลามกันด้วยนะ จะเป็นยังไงถ้างั้นไปลองเล่นกันเลยจ้า ก็เดี๋ยวเรามาเล่น Garry's Mod กันก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัวละครภาคใหม่ของ Five Nights at Freddy's Security Breach กันเนาะ เราจะมาดูตัว Daycare กันกันค่ะ ตัวนี้นะคะน่าจะเป็น Sundrop หรือเปล่าเนาะโหดูดิดูชุดใหม่เขาดิเขาน่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยท่าเต้นเขาสวยจังเลยดูสิอย่างพริ้วอ่ะ
เออเหอะท่าทางจะเต้นระบำมาเนี่ย <laughs> ใส่กระโปรงบานด้วยอ่ะอู้ชุดสวย เจ้าซันดรอป
โอ้ยดูท่าวิ่งเขาสิโอ้โหค่อยมาอย่างชะมดชะมอย
เฮ้ยหลั่นล้า
โอ้ยมาแล้วมาแล้วระวังนะอ้อมระวังนะ
เขาเต้นบัลเล่มาเลยอ่ะ
ดูดิเขายิ้มแป้นเลยเขาคงไม่ทำอะไรหรอกมั้ง
เฮ้ยเขาเป็นตัวดีมั้ง
จริงดิ
เฮ้ยน้องชอบเต้นบัลเล่
โอ้อยู่เรื่องนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อเลย
นี่ตัวนี้เขาก็ชอบนะ มันก็สวยดีนะ
ว้าเขากลายร่างแล้วอ้าว
เอ้าพอกลางคืนก็กลายร่างเป็น Moondrop เฉย
โอ้ยเรียบร้อย
อือหือตายสงบศพสีชมพู
หลับสบายเลย
นี่ดูท่าเต้นของเขาดิ เจ้า Moondrop ใช่ปะเนี่ยเอ้ย หลับยังเต้นได้เหรอนี่เนี่ย <laughs> ชุดก็จะเหมือนกับเจ้าซันดรอปเลยเนาะ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ ก็คือเป็นดวงจันทร์เนาะ ตัวต่อไปค่ะ ก็จะเป็น Daycare เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นอีกตัวนะคะ จะเป็นตัวที่โด่งดังอีกตัวเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าซันดรอปนะคะ กับมูนดรอปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซันดรอปเนาะ ซึ่งตัวละครตัวนี้เราชอบมากๆเลยค่ะ เพียงว่าตัวพระอาทิตย์เนี่ยมันสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยดูกางเกงเขาสิกางเกงกับตัวตลกแน่
นี่ดูท่าเต้นของเขาสักก่อน เสียงเขาก็น่ารักนะ
โอ้ยมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วท่านี้เลย
ท่าเต้นบัลเล่มาอีกแล้ว
โอ้ยท่านี้ชวนสยดสยองจัง
หลั่นล้ามากเลยอ่ะเขาจะหลั่นล้ามา
บวกเลยอ้อมบวกเลยอย่าไปยอมบวกเลย
หลั่นล้ามากินเราปะเนี่ย ถ้าเราแบบว่าใช้หน้าไม้หรือใช้ปืนยิงล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
ว้าวกลายร่างแล้ว
โอ้ โอ้โห jump scare
หลับสบาย
เออตุยเย่
วันเทิร์นคิว
<laughs> ตายสงบศพสีชมพูอีกแล้ว
อันนี้ศพสีฟ้านะ
นี่เหมือนกับมีเส้นชักใยจากท้องฟ้าเลยอ่ะ ชักใยจากนอกโลกปะเนี่ย
โอ้ยดูสิเขาฆ่าเราเลยเขาหลั่นล้าใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โหดูดิเอาเชือกยาวจุง <laughs> เฮ้ยดูหน้าตาของมันนี่เท่มากเลยอ่ะโอ้เป็นหุ่นยนต์แกมร็อกที่เท่มากๆเฮ้ยเขาชอบตัวนี้ แล้วก็ต่อไปค่ะอีกตัวนะคะ ก็จะเป็นหุ่นยนต์แกมร็อกบอนนี่ค่ะตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกัน มาลองดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะโหดขนาดไหนเออเดี๋ยวกันนะ ฉันขอมองซ้ายมองขวาก่อน มีอะไรให้ฉันหม่อมๆบ้างเนี่ย
ทำอะไรหายป่ะครับ <laughs> มองใหญ่เลย
<laughs> เป็นหุ่นยนต์กระต่ายนะเฮ้ยดูดิดูชุดเขาดิอย่างเท่อะเออมาแล้ว
โอ้มาแล้วอ้อมวิ่งเร็วโกยเร็ว
เอ้ยเขาจะเอาเราไปกินใช่เปล่า
ไม่ได้รอดนะเนี่ย
เฮ้ยมันอยากจะหม่ำมันอยากจะกินหัวเราใช่ปะเนี่ยเออเฮ้อ jump scare <laughs> โอ้โหพี่เคนถึกมากเลยทีเดียวตายเลย
โอ้โหตายน้ำลายยืดเลยอะ
เฮ้ยเขาชอบกิน Huggy Wuggy ปะเนี่ย ต่อไปนะคะจะเป็นหุ่นยนต์ Glamrock Foxy ค่ะก็จะเป็นหมาป่าสาวเนาะเฮ้ยหรือว่าหมาป่าหนุ่มเนี่ยดูนี่เหมือนจะเป็นผู้ชายนะเนี่ยโอ้โหเหมือนโจรสลัดเลยอ่ะเฮ้ยแขนข้างนึงเขาเป็นโจรสลัดด้วยล่ะมีตะขอด้วย
โอ้ยระวังเขาตะขอมาเกี่ยวนะมาแล้วอุ้ย
ก็แบบมาแล้ว เต้ยจะตุยเย่อีกแล้วโอ้โหเฮ้ยโอ้โหตะปบอย่าเลย
โอ้โหเรียบร้อยเลย
โอ้โห
โดนง่ำเลย
jump scare อีกแล้ว จ้าเอ๋ jump scare
ตายแอกเลย
ไปรอบที่10แล้วเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าหุ่นยนต์ Glamrock นี่จะโหดทุกตัวเนี่ยแล้วตัวนี้ล่ะ Glitchtrap หรอเป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นกระต่าย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเขาคงไม่ทำอะไรเราหรอกมั้ง
ดูชุดของเขาดิโดนเย็บมาด้วยอ่ะโอ้โหฉลุทั้งตัวโดนเย็บทั้งตัวเลยอ่ะดูท่าเต้นของเขาดิโอ้
โอ้ยเห็นแล้วนุ่มจังเลยน่ากอด
กระโดดเป็นกระต่ายเลย
เออเขาจะมากอดเราแล้วอ้าวมือ อย่าให้เขากอดนะ
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าให้โดนจับได้นะ
หนีแล้วหนีแล้วเข้า
โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อย
จับหมุนตัวด้วย
เออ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 
โอ้โหยอมแพ้
ขาอ่อนเลยทีเดียว
สลบแป๊บ
ดูท่าเยาะเย้ยของมันดิ
เฮ้ยหลั่นล้าไหมล่ะเห็นปะน่ะเอ้ยโหดทุกตัวเลยเนี่ยแล้วก็เรามาดูอีก mod นึงดีกว่าค่ะก็จะเป็น Glamrock หมีเฟรดดี้นะคะตัวนี้น่าจะใจดีนะเป็นหุ่นต้อนรับหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อนี่พระเอกนี่นะ
ใช่เขาเป็นพระเอกของเราเลยนะ
โอ้ยขอเข้าไปนั่งเลยดิ
เอ้ยดูดิเขาท่าทางใจดีนะเนี่ยเขาไม่น่าจะตีเรานะเฮ้ยลองดูก่อนเป้าเฮ้ยเขาวิ่งตามเรา
โอ้เขาจะตีเราแล้วอ้อมตีเขาเลยตีเขาเลย
อย่าลองนี้ลองนี้เฮ้ยเขาไม่ตอบโต้
อาจีฮอเขาเป็นคนดี
อ๋อนี่ไงเขาบอกมือต้อนรับเรา
โอ้ยเขาอยากให้เราไปกอดเหรอกอดหน่อยกอดหน่อยโอ้ยระวังระวัง
ใช่ เขาบอกมือเซไฮให้เราอ่ะ
โอ้ยทุกครั้งที่วิ่งมานี่เสียวจุงเบย
อ๋อตอนนี้ไม่โจมตีแล้วเนาะโอเคตอนนี้ก็น่ารักดีนะ
เชื่อได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ไม่เห็นเปิดหน้าอกให้ดูเลยอ่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวดีกว่าเนาะเขาว่าคือ Glamrock Chica ค่ะอ๋อเจ้า Glamrock ไก่ชิก้า
โอ้ตัวนี้สวย
เอ้ยน่ารักนะดูดิหุ่นยนต์ไก่สาว <laughs> อ๋อดูถุงน่องของเขาดิลายเสือด้วยเสือดาวกับเสือโคร่งไงนะเนี่ยเฮ้ยฉันอยากกินพิซซ่า
โอ้ยเรียบร้อยแต่เราไม่ใช่พิซซ่านะ
โอ้โห เขาไม่ได้มี candy ให้เรากินเหรอ
ดูดิไม่ได้กินพิซซ่าที่คอตกเลยอ่ะ
เราตายฟรีอีกแล้วท่าทางเขาจะหิวพิซซ่าเนี่ยแล้วก็ต่อไปค่ะเขาเป็นจระเข้มอนตี้นะคะเนี่ยตอนนี้เราก็ชอบนะมอนตี้เอ้ยนายจะคลานมาเหมือนจระเข้หรือเปล่ามอนตี้เอ้ยดูดิใส่แว่นรูปดาวอีกแล้วอ่ะโหโมเดลสวยมากๆเลยอ่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยโอ้ยถึงแม้จะสวยแต่เขาก็มาแล้วนะอ้อม
เอ้ยแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์จระเข้นะ
ว้าจะมาง่าบเราแล้ว
โอ้ ย มาแล้วสยองอ่ะเอ้ยจับละมั่มแล้วอ๋อ jump scare อีกแล้ว
โอ้โหดูเขี้ยวด
โอ้
ิ
ยกัดเอากัดเอา แล้วเราก็ตายอีกแล้ว ไม่มีใครเห็นใจเราเลยโอ้ดูดิเขาทิ้งเราไม่ใยเดียวเลยอะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น DJ Music Man ค่ะ โอ้ เป็นไซยักษ์ใหญ่เนาะ
โอ้โหตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
อ๋อ ฟันเป็นเปียโนด้วยเหรอเนี่ยอ๋อดูดิ เป็นหุ่นยนต์ขนาดไซยักษ์นะเนี่ย
โอ้ดูแขนขาเขาดิอ้อมโอ้โหอย่าเผลอนะปังตายนะ
รูปร่างก็คล้ายๆแมงมุมยักษ์เนาะ นี่ เขาชอบร้องเพลงใช่เปล่า มีเสียงเพลง คนรักเสียงเพลงก็อย่างนี้นี่แหละ
เฮ้ยนะจริงก็มาดิมาดิดื้อกล้าเปล่า
ลองไปใกล้ๆมันดีปะ
มาแล้ว
มันวิ่งไล่จับมาด้วยเหรอโอ้
มาแล้วอ้อมตัวเย่ตัวเย่แล้ว
ย ไม่ได้ใจดีเหรอ เอ้ยโดนจับมาอีกแล้ว
หลับสบาย
โอ้โหไปอีกแล้วเรา
โดนมือตีเป็นยุงเลย
แล้วเขาก็จากเราไปอีกแล้ว โอเคค่ะ เราจะลองใส่ชุด costume ของนางเงือก mermaid นะคะ มาเล่นใน map นี้กันต่อเนาะ ก็จะเป็น map ในเกม Roblox นะคะ ที่เขาบอกว่าเมืองแห่งนี้จะจมอยู่ใต้บาดาลเนาะอ๋อฮะแสดงว่าเมืองแห่งนี้จะต้องมีฉลามแน่ๆเลย
โอ้ยจริงดิ
ใช่แล้ว เฮ้เพื่อนๆ มาดูฉลามกันใช่เปล่า
โอ้ยนู่นไงอ้อมเขาเขียนป้ายว่าให้สวัสดีฉลาม
อ๋อเขาบอกว่าเขาเลี้ยงฉลามไม่ใช่ <laughs> เขามาบอกว่าให้ระวังฉลาม
อ้าวเหรอ
ที่เนี่ยมีฉลามอันตรายอยู่แถวนี้
ไปกันเลยไปดูที่ฉลามหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยฉลามกลัว pop it เปล่าอ่ะ <laughs> เอาเหรอ <laughs> เอู้ยหรือว่ามันอยากกินเนื้อนางเงือกปะเนี่ย
ไม่น่ากลัวนะอ้อม ยาฮ โอ้ยสงสัยเขาอยากกินนางเงือกแล้วปล่อยเขากินไปเลยดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเขาอ่ะเป็นนางเงือกเป็นปลานะเอ้ยจะมากินปลาได้ไงอ่ะ
คงไม่มีใครอยากกินกิวนะวันนี้
ไหนลองเข้าไปดูดิอ๋อโหเป็นบ้านร้างนี่นะในบ้านไม่มีอะไรเลยอะพี่เคนบ้านมันร้างหมดเลยอะ
โอ้แน่จริงก็ออกมาดิเจ้าฉลาม
โอ้นี่อุตส่าห์ใส่ชุดนางเงือกอย่าชัวร์เนี่ยดูดิรอขนาดนี้ยังไม่ออกมาอีกอะ
เว้ยดูมีเรือด้วยนะขับกันดีกว่าอ้าวอาจีมาเดี๋ยวพี่เคนไปกับตันให้ไปแล้วนะจ๊ะฮู
ให้พี่เคนขับให้มันถูกทิศทางนะ
้ ถึงกระชังไม่ถึงกระชังปูนปูน
เอ้ย อย่าเลยเมืองนะเดี๋ยวไม่เจอฉลาม
เดี๋ยวลงออกนอกแมปไปเลยนะ
เพราะว่าเป้าหมายวันนี้เราจะต้องหาฉลามให้เจอเฮ้ยฉลามเนี่ยซ่อนอยู่ที่ไหนนะโอ้โหเรือยอชโอ้โหพี่เคนเฮ้ยเขาจองลำนี้สปีดโบ๊ท
งั้นอ้อมขับไปเลยนะเดี๋ยวพี่เคนอ่ะมองสถานการณ์ข้างบนไว้ให้
อันน่าพี่เคนขึ้นไปดูข้างบนเลยถ้าเจอฉลามบอกเขานะ
ได้เลยไม่เห็นเจอเลยมันไปอยู่ที่ไหนของมันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะกระโดดแบบว่ายน้ำหนีฉลามให้ดูนะ
โอ้ยอ้อมเรือลำนี้เขาโดนฉลามบุกมาดูดิเขายกเยกใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเรือมันโคลงเคงอ่ะดูดิอ๋อที่มันโคลงเคงเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะคลื่นยักษ์ปะ
น่าดิโอ้ยหรือเรือผีสิงอ่ะ โอ้ยไม่เห็นมีคลื่นเลย
อ๋อเหรอไม่มีคลื่นเหรอ
คนอื่นเขาก็อยู่ปกติดี
ไอ้ดิลองไปดูใกล้ๆดิ
เฮ้ยไอ้หลามอยู่ข้างหน้าอ้อมข้างหน้า
ไหนไหนฉลามบุก
บนหลังคา
ไหนไหนเอ้า เดี๋ยวก่อนฉลามทำไมมันไปอยู่บนหลังคา
ปากหลังคาอยู่ดิ
เอายังไม่ตาย
เอาเฮ้ยมาแล้วอย่ามาทางนี
อ๋อ มันขึ้นไป้กินคนบนหลังคา
เดี๋ย ว
ฉลามบุก
ไปแล้วจ้า ตัวใครตัวมาละครับ
จะกินนางเงือกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะฉลามกินนางเงือกนี่เหรอเนี่ยเอ้ยอย่างนี้ต้องมีก๊อกสองเราต้องไปล่อฉลามอีกรอบนะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ว่าแต่ว่าฉลามไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเอ้ยแต่น้ำมันใสดีนะเราต้องหาฉลามกันต่อนะ
มันใช้เวลา
เริ่มจะเจอแล้วจะฉลามมาอีกแล้ว
โอ้ตายเลย มาจากไหนเผลอแป๊บเดียวตายเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ้าเก่าอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหติดโอ้ยติดหลังคาเมื่อกี้
แก้แค้นให้ด้วยนะอ้อม
อ๋อฉลามตามไม่เลิกเลยอ่ะ
อ้อมอยากให้ฉลามกินนี่ฉลามจะได้ท้องเสีย
โอ้โหพี่เคนมาแชร์ damage หน่อยแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทันหรือเปล่าเอ้ยจะหาที่ขึ้นฝั่งตรงไหนอ่ะเฮ้ยเราจะแอบซ่อนตัวตรงไหนดีอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวพี่เคนกำลังตามไปช่วยอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ตามไม่เลิกเลยอ่ะดูดิโอ้ยฉลามแบบนี้เออคือ <laughs> ตัวแตกเป็นเลโก้อีกแล้วอ่ะโอเคมาลองกันมาอีกรอบดีกว่าเนาะนี่คุณฉลามมีอะไรจะปรึกษา
โอ้ยเดี๋ยวจะไปปรึกษาทำไม
อยากกินเนื้อนางเงือก <laughs> เดี๋ยวเนื้อนางเงือกไม่อร่อยหรอก
ดีนะพี่เคนว่ายสวนพอดีอ่ะ
เราเป็นนางเงือกปลอมนะเราไม่ใช่ของแท้ โอ้โหยโอ้ยวิกหลุดโอ้วิกหลุด
นั่นไงภาพ18บวกชวนสยองวิกหลุด
ตัวแตกอีกแล้วโห
เฮ้ยอ้อมเพื่อนเรากำลังจะโดนกินน่ะ
เฮ้ยฉลามขึ้นไปกินบนเรือเลยอ่ะ
แย่แล้วช่วยเพื่อนเร็วเฮ้ย
เอ้ยต้องล่อมาทางนี้
ไม่ทันแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้าฉลามมาทางนี้เร็วมีอะไรจะให้ดูด้วยล่ะโอ้โห โอ้ไม่พ้นชนต้นไม้ เอาละค่ะเราก็เล่นเกม Garry's Mod กับเกม Roblox ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ mod ใน Garry's Mod แล้วก็เกม Roblox ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปละบายจ้า
บ๊ายบาย